เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Minecraft นะครับบอกเลยนะครับรอบนี้นะครับเราหายกันไปนานโคนานโข นาน
นานแบบสุดๆแห่งความนาน788 ชาติ500พันปี
นะครับ ก็เลยเป็นนานยังไงก็อยากจะบอกว่ามันนานที่เราไม่ได้กลับมาเล่นแบบด้วยกันนะครับไม่ได้เล่นอะไรที่แบบเป็นเกมคลิปเดียวกันคู่กันสองคน
คือตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับที่จะได้กลับมาเล่นด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับ แต่การความกลับมาของเรา
ตอนนี้ครับเราอยู่กับ map แมคโดโน่ใช่ไหม
ใช่การกลับมาของเรานี่เป็นอะไรที่หิวครับ ปะเราจะมาเล่นแบบแมคโดนัลล์เราจะมาเป็นพนักงานแมคโดนัลล์กัน มาพี่ เป้
Let's go ครับไปกันเลย
let's อ่านก่อนไหมโอเคก็เป็นเวอร์ชันนะครับเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันนะครับ
ไม่
8.1 ขึ้นไปนะครับแล้วก็
1.8 เขาบอกว่า map นี้ครับชื่อว่า Order Up ครับหรือว่าสั่งเข้ามาเลยนะฮะ
ครับ นะฮะเราก็เป็นพนักงานกดเลยพี่ เอาละครับมา จอด
เขาบอกว่าโอ้ตอนแรกเปิดกล่องดูก่อนนะนายจะมีเนื้อดิบอยู่ในนั้นแล้วนายก็เข้าไปเอาเนื้อดิบมาย่างให้สุกเลย
จอดเลย เปิดแล้วครับได้เนื้อดิบแล้วครับ ไงต่อครับ
ครับเอาไปย่างครับไปย่าง
ย่างครับ
เอาไปย่างเลยครับ
แล้วก็รอ ลูกค้าร่างกายอยากปะทะเหรอครับ ฮะ ไปไง เอาเฮ้ยลูกค้าของไม่ได้เลยไปไหน เขาไปแล้วพี่
อะไรนะ
ลูกค้าไปแล้วคนใหม่มาไม่เป็นไร รอจนสุกครับ รอจนเนื้อไหม้ครับ <laughs> สุกแล้ว ประกอบขนมปังเรียบร้อยครับ
เอาไปใส่ในเบอร์เกอร์
ใส่แล้ว
เรียบร้อย
ไงต่อเฮ้ยพี่
ไหนมีอะไรอีก
มีก้อนชีสว่ะ
หั่นเลยหั่นหั่น
หั่นแล้ว ได้ชีสแล้วเว้ย
หั่นอึส
เพ่
โอ้ยได้ชีสชีสอยู่นี่ชีส
ใส่ เลยไหมครับเจ้านายใส่เลย วางไปเลย
ใส่เลย
วางแล้ว ไงต่อครับ ไม่มีเขียนบอก
ไหนเรามีอะไรอีก
มีผักครับ ผักตบครับ ทำไงครับ เนื้อเรื่องไม่บอกอีกแล้ว
เอาไปล้างเอาไปล้าง
เราทำเองก็ได้
เอาไปล้างเอาไปล้าง
รอครับกดคลิกดูข้างในพี่ผักจะสะอาดทันที
เดี๋ยวพี่เอาเท้าปั่นปั่นให้มันจะได้สะอาด
ซักสะอาดแล้วเว้ย ดีมากเอาผักไปใส่พี่
เอาโอเค
ใส่ผักแล้ว
ใส่เลย
มะเขือเทศมะเขือเทศ มะเขือเทศทำไงพี่มะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศแบ่งชิ้นส่วน
แบ่ง แบ่ง มะเขือเทศเสร็จแล้ว อะไรอีกอะไรอีกโอ้พี่เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
เบอร์เกอร์ได้แล้วเนี่ย
เฟรนช์ฟรายพี่เฟรนช์ฟราย
ผมเป็นไฟไปทอดไปทอดไปทอด
ทอด
ทอดโอ้
โอ้สุดยอด
รอแป๊บนะครับพี่รอแป๊บนะครับ
ไม่รอร่างกายอยากปะทะเหรอฮะผมเป็นพนักงานนะเว้ยอย่าคิดจะไม่เรื่อง รอครับ
มันยังไม่สุกเลยโบส
นั่นดิเพ่ เสียงเอฟเฟกต์ครับท่านผู้ชม เอาสุกแล้วสุกแล้วพี่ได้2 ชิ้น
เฮ้ยได้แล้ว
ไงต่อไงก่อน ครับเอาไปครับ
วางข้างๆวางข้าง
วางไงอ่ะ สุดยอด
วางแถวๆเนี้ยนี่ไง
อ้าวเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออันหนึ่งอ่ะเอาไป
ไหนในกล่องมีอะไรในกล่องมีอะไรเฮ้ยมีแก้วมีแก้ว
ไปกดน้ำกดน้ำ เร็วๆเดี๋ยวลูกค้าไม่รอ
น้ำกดน้ำ
อ๋อถอน้ำอะไรน้ำส้มเหรอ
อ่ะกดน้ำ
อ๋อสุดยอด
โอ้โห น้ำมาน้ำมา
น้ำเต็มยังเต็มยัง
จอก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 
ไปเป็นไฟแล้วเก็บไปกินเอง
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
เต็มแล้วเต็มแล้ว ยกไป
เต็มแล้วเอาแก้วมา เร็ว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 ลูกค้ารอ๋
อ อสุดยอดพี่โอ้สวยงาม โอ
ได้แล้วเว้ยครบยังครบยัง
้ ครบยัง
ครบแล้วก็กดให้เขากดให้เขาติ้งแล้วติ้ง
กดเขา ติงติงติงแดง ติงเอาไปโอ้เสร็จแล้ว
นี่เอาไปแล้วเรียบร้อย
สุดยอดครับ
ไหน
เอา ลูกค้าคนต่อไป
รอลูกค้าใหม่มาก่อนเดี๋ยวเขาจะสั่งเดี๋ยวเขาจะสั่ง
ร อเขากดรอเขากดรอเขาสั่ง คุณจะเอาอะไรครับ
รับอะไรดีครับพี่
มองหน้าแล้วพี่ รอครับ
ฮ่าเขาบอกอยากได้ฮ่า
รับอะไรดีครับท่านลูกค้า ที่นี่
กินอะไรดีครับพี่
mcdonalds นะครับ อยากกินอะไรสั่งเลยครับ
ดอเน่ากับแจ็คดอสั้น
เขายังไม่สั่งเลยพี่ เราต้องรอครับเราเขาสั่ง
เขาไม่สั่งครับ
เขาอาจจะเช็ดน้ำมูกอยู่พี่ยังไม่ว่างรอเขาหน่อยสวัสดีครับ
ไม่สั่งก็ไป ฮ่า
ฮะ เขาเอาห้าเขาเอาห้าเอาห้า ใช่ใช่เขาบอกใช่ใช่ใช่เขาบอกใช่ใช่
ห้าครับแล้วบอกห้าครับ อ่าโอเค
ฟังเขาต่อฟัง
กินเยอะนะเนี่ยเอาไปฝากลูกเมียไหมเนี่ย
เขาบอกว่าเฮ้ยเขาท้อพี่เขาท้อ ฮะเขาบอกหาพี่เขาเรียกพี่อะฮะ
อ่ะครับครับครับพี่ครับว่าไงครับ
อะไร อะไรครับพ่อ นั่นไง
ข้อ
มึงจะแดกขนมปังหรือไง เขาไปไปเลย มึงจะคิดอะไรกันแน่
เออจะกินอะไรเนี่ยไม่สั่งสักทีเสียเวลาเนี่ย
สั่ง ไม่สั่งเดี๋ยวแม่งออกไปต่อยแม่งเลย
สั่งเลย
เฮ้ย สั่งสเร
อ๋อสรุปคือเขาให้ทำแค่ชุดเดียวฮะ
จบปะออกจากงานปะพี่ออกงาน
ปลาเออปลาปลาปลาเฮ้ยเอาตังมามึงเอาตังมา
โอ้ย
ตังมา
กดตังค์รัวกดออกงาน
เอาตังมา
กดเรือโอ้ย180 แล้วครับ
เราไงเร็ว
อ๋อลูกค้าเหลือ6คน
เร็ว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 เนี่ย 200 บาทเอาไปแบ่งกันคนละ 100 กินข้าวมันไก่กัน
เฮ้ยเหลือ5 เหลือ5 เหลือ 5เหลือ 5 เหลือ3เหลือ3เหลือ2เหลือ1เย
เรียบ้ร้อย
พี่จบโอ้โหจบแล้วเป็นแบบที่เล่นจบไวมาก
<laughs> เร็วที่สุดในชีวิต
เฮ้ยพี่ร้านใหม่ว่ะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเขาต่อยกันแล้วเว้ย
เฮ้ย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 มันต่อยกันมันต่อยกัน
พี่เขาต่อยกันแล้วเว้ย แย่งกัน อ้าวไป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 พี่กดกด
เฮ้ยไม่ต้องต่อยกัน
กดกด
เอามีดแทงแม่งนี่เลย
พี่เราไม่ไหวแล้วว่ะ
ทนไม่ไหวแล้วว่ะโบส
พี่ มาเลย มา
โบสเอามีดไปก่อนเอามีดไปก่อน
มา
เอามีด
มา
มีด
มึงจะทะเลาะอะไรกันมึงทะเลาะอะไรกันเนาะ
แทงแม่ง เออไม่นิสัยอย่างงี้
ทะเลาะอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
นี่นะ แทงแม่งมิดด้าม
ทะเลาะอะไรกันทะเลาะอะไรกัน แม่ง
ข้าวปลาไม่กินตังก็ไม่จ่าย
ต่างก็ไม่จ่ายเรารู้สึกว่าเราปล้นเขานะพี่
แทง แทงแทงแม่งแทง
ตังก็ไม่จ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ตังก็ไม่จ่าย ให้รู้ไป นี่ไงได้ผักคืนมาแล้วพี่ ป่าพี่ทำต่อเราได้ผักคืนมาแล้ว กดกิ้งกดกิ้ง
เฮ้ยพี่ได้เนยคืนมาแล้วอ่ะ
ทำลูกค้าพี่ลูกค้าเดี๋ยว
เนี่ยเนย
ผมซ่อมแป๊บผมซ่อมแป๊บเดี๋ยวลูกค้าไปไม่ได้ทำพี่เราทำร้านใหม่ทำร้านใหม่
มันขนมนี่ว่ะ
มากระลองมากระลองหรือเปล่า
อันนี้ใส่
ร้านปิดชั่วคราวครับร้านปิดชั่วคราวครับร้านปิดชั่วคราวผมกำลังจัดร้านอยู่มาคงมาเฮ้อเดี๋ยวโดนหรอก
นี่ด้วยหัวหอม
ไป
เพื่ออะไรต่อยเลย
พี่ไล่ไปไล่ไป <laughs> คลิปนี้แม่งไม่มีหายเลย ทำลายของเขาแล้วก็มานั่ง
ไปไป สาระอยู่ไหนนะ
ก็คือแบบนี้เป็นแบบส่งของนะครับ เราก็มาเล่นกันนะฮานะครับกวนตีน นะครับกวนๆนะครับ จริงๆว่าแบบมันทำอะไรได้
ก็สนุกสนานกันไป
แบบมันทำอะไรได้เยอะกว่านี้รู้สึกว่า มันยังไม่สมบูรณ์มั้งนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่เป้เนาะ
รอเขาทำให้สมดุลก่อนเอ้ยสมบูรณ์ก่อนเราจะได้มาเล่นอีกรอบ
ครับนี่คือเราปล้นมันจะหมดตูดอยู่แล้วเนี่ย นะครับ
อุ้ย โบอสกินแอปเปิลไหมโบอส นี่แอปเปิล
เอาพี่ แอปเปิลเอ้ยร้านพี่เรามากดดูดีกว่าเรามีร้านแบ็คในตัวแบบนี้มีอะไรบ้างในของเขา
ไหนไหนเปิด custom ให้พี่หน่อยเปิด
กด
game mode ให้หน่อย
นะพี่เปิดแล้วครับ ได้ยัง
ไหนดูดิมีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเอ่ย
รู้สึกว่ามีแฮมเบอร์เกอร์นะ
ขวดน้ำ มีแฮมเบอร์เกอร์อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยดาวพลูโต อ๋อนี่หัวหอมหัวหอม
ได้นะ หัวหอม เฮ้ยนี่ไส้กรอกเหรอพี่
มีเนยมีหัวหอม มีไส้กรอกด้วยเหรอ
เฮ้ยมีแบบบิ๊กแม็กด้วยว่ะ
เออเจ๋งว่ะ
แบบนี้คือมีสเต็กด้วยพี่
โบทดูนี่ดิโบทดูนี่
อะไร
เท่มาก
นี่
ดูดิโหของกินเยอะมากเลย
นี่บิ๊กแม็กเพ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ไหนไหนเราสำรวจ โอ้ น่ากินจง มีมะเขือเทศมีเนยแข็งโอ้เยอะแยะเลย
มันเด็ดตรงเครื่องซักผ้าแหละ
ไอ้ที่ล้างอะนะ
ฝนตกครับร้านปิดแล้วครับ
ตกเลย ปาปิดร้านปิดร้านปิดร้าน
ก็เลยบอกคนดูว่าพี่เนาะประมาณนี้แหละ
ปิดแล้ว
เนาะพี่เนาะ ปิดเสียงฝนแป๊บแป้ง
โอเคมา
ก็ประมาณนี้ครับร้านค้าไอ้บ้า โอ้โหไม่ ก็มีเนยมีน้ำ เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องอะไรก็ไม่รู้โอเคครับ
เครื่องทำน้ำไง นี่นะเครื่องทำน้ำเนี่ย
ก็ใครอยากเล่นแบบนี้นะครับก็สามารถโหลดได้ที่ใต้ description แล้วเนาะพี่เนาะนะ
ใช่แล้วสามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ
ก็ ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับใต้ description นะครับเป็นแบบของ mcdonalds นะครับผม โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับแล้ว map ต่อไปเราจะเล่น map อะไรกันนะครับเราจะไม่พังแบบนี้นะถ้ามันไม่ bug นะครับเป็น map แรกที่แม่งน่าเล่นแล้วแม่ง
ครับ
bug เราก็เลยเอามาทำกัน
ใช่เซ็งเลย
นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามพวกเราด้วยครับเราจะมาเล่นกัน part หน้าเราจะมาเล่นกันเป็นคู่เหมือนเดิมครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ